เกษตรกรไทยที่ปลูกพืชเศรษฐกิจหลักอย่าง ข้าว ยางพาราและอ้อย ประสบปัญหาการขาดทุนจากการทำเกษตร เช่น ในรอบ 50 ปีที่ผ่านมา ราคาข้าวขึ้นมา 3.5 เท่า แต่ต้นทุนการเกษตร โดยเฉพาะค่าปุ๋ยเคมีขึ้นมาถึง 11.4 เท่า ส่งผลให้เกษตรกรไทยอยู่ในวังวนของหนี้สินจากการทำเกษตร เนื่องจากไม่สามารถหากำไรจากการเกษตรได้เลย นอกจากนี้เกษตรกรไทยประสบปัญหากับการปรับตัวเพื่อยกระดับการผลิตของตัวเอง ทั้งเทคโนโลยีการเกษตร การปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และการเข้าถึงแหล่งน้ำ ปัญหาเหล่านี้ทำให้ภาคเกษตรไทยผลผลิตทางการเกษตรต่ำ รายได้ไม่พอกับต้นทุนการผลิต พรรคก้าวไกลจึงเสนอนโยบาย กระจายงบพัฒนาแหล่งน้ำให้ท้องถิ่น ครอบคลุมพื้นที่นอกเขตชลประทาน เพื่อกระจายอำนาจและงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำในรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่ เช่น ขุดบ่อสน้ำ ชลประทานทางท่อ การใช้ระบบโซล่าร์ บ่อบาดาล และเพื่อกระตุ้นการพัฒนาแหล่งน้ำนอกพื้นที่ชลประทานผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยตั้งเป้าหมายเพิ่มน้ำกักเก็บ 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ด้วยงบประมาณประมาณ 25,000 ล้านบาทต่อปี ซึ่งจะทำให้ครอบคลุมพื้นที่เกษตรนอกเขตชลประทานเพิ่มขึ้น 4 ล้านไร่ต่อปี การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต เดอ31 กาก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม